สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ เราเดินทางมาถึงชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วนะวันนี้ 14 เนาะ วันนี้ชั่วโมงที่ 14 แล้ว เมื่อวานเมื่อครั้งที่แล้วคุณครูให้ไปเขียนมาใช่ไหมคะ ในเล่มแบบฝึกหัด เล่มสีเหลืองเนาะ หน้า 46 นะ หน้านี้คุณครูจะเฉลยได้นะ เพราะฉะนั้นนักเรียนผิดก็แก้นะ แล้วก็ถูกก็ติ๊กถูกไปเลยเล็กๆนะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวคุณครูตรวจเอง หน้านี้ครูอยากให้ดูไปก่อน เพื่อทบทวนการใช้ a an แล้วก็ some ไปพร้อมกันเนาะ คุณครูบอกว่าให้เขียนเรียงลำดับเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเค้กเป็นรูปที่ 1 ถูกไหมคะก็เป็น I want cake เป็นยังไง นามนับได้หรือนับไม่ได้ก่อน นับไม่ได้ นับไม่ได้ใช้อะไรได้ทันทีเลย some ถูกไหมคะ ก็เป็น some เว้นวรรคนิดนึง เขียนตัวเล็กหน่อย บีบมาหน่อย cake โอเคนะ ส่วนต่อไป แอปเปิลนับได้หรือนับไม่ได้ แอปเปิลนับได้หรือนับไม่ได้ลูก นับได้ มีลูกเดียว แสดงว่าเป็นนับได้เอกพจน์ใช้ an ทำไมถึงใช้ an เพราะ apple ขึ้นต้นด้วยตัว A ขึ้นต้นด้วยสระ A E I O U สุดท้าย ช็อกโกแลตรับได้ไหม ไม่ได้ ช็อกโกแลตนับไม่ได้นักเรียนเขียนตัวเล็กๆหน่อยนะคะ เขียนไม่พอต่อด้านล่างได้ คุณครูไม่ว่า อย่าเขียนติดกันคนละคำไม่เขียนติดกันใครไม่พอต่อด้านล่างแบบคุณครูแบบนี้ ครูเข้าใจว่าเขาให้ช่องมานิดเดียว แบบนี้นะคะ ไม่เขียนติดกันคนละคำ คุณครูพยายามใช้คนละสีเพื่อให้เรียนแยกให้ออกว่ามันคือคนละคำ ฝึกไว้ลูกเราต้องฝึกตั้งแต่ตอนนี้แหละนะ ต่อไป I want อะไร ปกติแฮมเบอร์เกอร์อย่างเดียวนับได้ แต่มันเป็นนับได้แบบหลายชิ้นก็คือพหูพจน์ใช้ some ถ้านักเรียนดูแล้วมันไม่พอ นักเรียนเขียนเป็น2บรรทัดแบบข้อเมื่อกี้ได้นะคะ มันเล็กแล้วนี่นะ แฮมเบอร์เกอร์ เนี่ยอย่างเนี้ยครูเขียนไม่พอละครูเอาใหม่ครูลบเขียนใหม่ เราใช้ดินสออยู่แล้วนี่ไม่ยาก เขียน some ไว้ด้านบน อย่าให้มันติดกันก็พอ เห็นไหม ไม่งั้นมันจะไม่พอ ต่อไปสลัดนับได้หรือนับไม่ได้ ไม่ได้นะ มันมารวมๆกันเนาะ เราไม่รู้หรอกว่าจำนวนเยอะเท่าไหร่ขนาดไหนสลัด ก็เป็น some salad สุดท้ายนมนับได้ไหมนม นมเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นของเหลวทำไมคะ นับไม่ได้ อันนี้น่าจะพอ some milk Milk เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้ววันนี้คุณครูมี สถานการณ์ให้นักเรียนดูเหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วครั้งที่แล้วคุณครูขออภัยนิดนึงนะคะ ที่เสียงมันจะ delay กับภาพนิดหน่อยแล้วมันทำให้นักเรียนได้ยินเสียงซ้ำนะ ขออภัยในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะ วันนี้คุณครูจะหวังว่ามันจะไม่เป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ แต่ว่าก็โอเคครูฟังแล้วก็เรียนรู้เรื่องอยู่ ครั้งนี้ครูเอาใหม่ให้แล้วนะ ขอโทษทีนะ เอาไป เราไปที่ dialogue ของเรากันเลย ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูนะ
17. At the table. Dialogue.
เนี่ย อินเทอร์เน็ตเป็นแบบเนี้ยครูกังวลจังเลยว่ามันจะ delay อีก เดี๋ยวก่อนนะนักเรียนคนครูขอโทษทีนะ
The table. Dialogue.
โอเคได้ละ
That smells good.
Help yourself, Mike, Sally.
Thank you.
Sally, watch me.
Thanks for your help. It's not easy. May I have a fork?
Yes, you may.
This soup is really good. May I have some more?
Sure. Do you want some more, Sally?
No, thank you. I'm full. I had a good time. Thanks for a great evening.
My pleasure.
May I visit you again?
Of course.
เรียบร้อยแล้วนักเรียนดูบทสนทนาคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาไปทานอาหารที่บ้านเพื่อนเขาใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้มีคุณแม่ทำอาหารไว้เต็มเลย เยอะแยะเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวนะว่าวันนี้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยโอเคเลยที่โรงเรียน อ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเราพูดกันไปก่อนเนาะระหว่างรออินเทอร์เน็ต อ่ะโอเค แล้วทีนี้เขาก็พูดถึงว่า มีอาหารเยอะแยะเลย แล้วทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม เขาทำไง คีบไม่ได้ใช่ไหมคะ อ่ะเรียนลองดูเดี๋ยวครูแปลให้ฟัง
English Sing Sing.
Theme 17. At the table.
At the table คืออยู่บนโต๊ะ เป็นโต๊ะอาหาร
Dialogue.
That smells good.
That smell good แปลว่าsmell แปลว่ากลิ่น ดมกลิ่น That smell good แปลว่ากลิ่นหอมดีจังเลยนะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนาะเฮ้ยกลิ่นหอมดีจังเลย
Help yourself, Mike, Sally.
Help yourself ถ้าแปลตรงตัว help แปลว่าช่วย yourself แปลว่าตัวของคุณเอง เราจะแปลตรงๆว่าช่วยตัวของคุณเอง มันก็จะดูตลกตลก Help yourself เหมือนเวลาเราจะใช้กับเวลาไปทานอาหาร คำนี้จะใช้กับบนโต๊ะอาหาร Help yourself แปลว่าเฮ้ยตามสบายนะ ถ้าเราเป็นเจ้าบ้านคือ help yourself คือเต็มที่เลยนะ ตักเต็มที่เลยนะ เฮ้ยกินเลยตามสบายแบบนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยอะนะ Help yourself ก็คือแบบดูแลตัวเองนะ ตักเองเลย เต็มที่เลยอะไรประมาณนี้ Mike and Sally ใช่ไหมคะ
Thank you.
Thank you.
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะว่าไป ดู Sally
Sally, watch me.
อีกคนหนึ่งบอกว่า Sally watch watch แปลว่าดู Sally ดูฉันสิดูฉันดูฉันเหมือนแบบว่าเดี๋ยวฉันทำให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะว้า
Thanks for your help.
Help แปลว่าอะไรนะ help เมื่อกี้ ช่วยไง Thanks for your help แปลว่าขอบคุณที่ช่วยแนะนำฉันนะ ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ แต่ก็ยังทำไม่ได้เหมือนกัน
It's not easy.
มันไม่ง่ายเลย It's not easy.
May I have a fork?
May เวลาเราต้องการอะไรขออะไรกับใครสักคนหนึ่งขึ้นต้นประโยคด้วย may May I have a fork แปลว่าขอส้อมหน่อยได้ไหมคะ
Yes, you may.
ได้ตามที่คุณขอเลยค่ะเซลลี่ต้องพูดว่า thank you นะ แต่เซลลี่ไม่ได้พูด
This soup is really good.
ซุปอร่อยจังเลยครับ
May I have some more?
นี่ไง ขอผมเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ May I have May I have อะไรสักอย่างเนี่ยต้องการอะไร May I have สมมติ May I have an apple ขอแอปเปิลหน่อยได้ไหมคะ May I have ขึ้นต้นประโยคแบบนี้นักเรียนจำไปใช้เอาไปใช้ คุณแม่พูดว่าไง
Sure. Do you want some more, Sally?
ได้สิชัวร์ อ๋อหันมาถามแซลลี่ว่า Do you want some more ถาม do ตอบอะไร คุณครูเคยบอก เราเรียนไปแล้ว ถาม do ถาม do ตอบอะไรได้แค่ตอบได้แค่สองอย่างคือ yes กับ no ถูกไหมคะ Do you want some more คุณต้องการมันเพิ่มไหม เอาด้วยไหม เพิ่มไหม เนี่ย Mike เขาเอาเพิ่มแซลลี่เอาไหมลูก ประมาณนี้
No, thank you.
วันนี้จะใช้เรียนรู้ประโยคใหม่ ถ้าเขาถามว่า Do you want some more หรือ Do you want some แล้วตามด้วยอาหาร ให้ตอบได้สองอย่างคือ yes กับ no ถูกไหมคะ ถ้าตอบ yes จะใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวรอฟัง ส่วน no ไม่เราต้องขอบคุณเขาด้วย no thank you หรือ no thanks ก็ได้ อีกอันนึงที่เขาพูดคือ I'm full I'm full คือ full คือแปลว่าเต็มแล้ว ก็คือฉันอิ่มละ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทานข้าวแล้วนักเรียนอิ่ม ให้นักเรียนพูดว่า oh I'm full คืออิ่มแล้วเต็มแล้วถ้ายังไม่อิ่มก็ I'm not full เอา not เข้าไปใช้เท่านั้นเอง
I'm full.
I'm full.
I had a good time. Thanks for a great evening.
ฉันมีช่วงเวลาที่ดีมากเลย I had a good time. Thanks for a great evening. ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อช่วงเวลาตอนเย็นที่ดีแบบดีมากๆ ประมาณนี้
My pleasure.
เหมือนประมาณว่าด้วยความยินดีเลย
May I visit you again?
Of course.
May I visit you again? May แล้วขึ้นต้นด้วย may แล้วคือขอ ฉันขอมาเยี่ยมคุณอีกได้ไหม มาบ้านคุณอีกได้ไหม คุณแม่บอกว่า of course of course แปลว่าแน่นอน ได้สิ แน่นอน เรียบร้อย นี่ลองฟังเพลงบ้าง
Song.
Help yourself, help yourself.
Thank you, oh, it's good.
Do you want some more?
Yes, please.
พอต้องการตอบว่า yes please ถ้าไม่ต้องการให้ตอบว่า no thank you ฟังนะ เพราะวันนี้คุณครูจะมีให้อ่านออกเสียงประโยคมาส่งครู วันนี้เราจะมีจดนิดหน่อย ไม่มีการบ้านเป็นการบ้านเขียน การบ้านคืออ่านออกเสียงมาส่งคุณครู ไม่ยากเล็กน้อย เพราะฉะนั้นฟังเขา เขาจะขึ้นต้นว่าอะไร Do you want some some อะไรตามด้วยชื่ออาหารที่เขาต้องการ หรือถ้าเกิดนั่งกินกันอยู่ในขณะนั้น สมมตินั่งกินพิซซ่าด้วยกันทั้งคู่ก็ถามว่า Do you want some more แสดงว่าต้องการพิซซ่าเพิ่มไหม หรือจะเจาะจงไปเลย Do you want some pizza คือเจาะจงไปเลยว่าต้องการพิซซ่า โอเคนะคะ ถ้าต้องการตอบ yes please ตอบแค่นี้ yes please ถ้าไม่ต้องการตอบว่า no thank you เอาลิ้นออกมาก่อนเวลาพูด thank you นะ
Thanks. Do you want some more?
No thanks. I'm full.
I'm full คืออะไร I'm full ดูเขาลูบพุง นี่ไงอิ่มแล้วเนี่ย แบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมเมื่อกี้เพลงเขาบอกว่าอะไร ถ้าต้องการตอบว่าอะไรนะ yes please ถ้าไม่ต้องการก็คือ no thank you ไม่ละค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย หนูเติมน้ำไหมลูก อ๋อไม่ละค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่สุภาพขึ้นมาเชียว อ่ะ อีกสักหนึ่งเพลง แรปดูสิ
Rap.
Help yourself, help yourself, help yourself.
Help yourself คืออะไรนะครูบอก help แปลว่าช่วย yourself แปลว่าตัวของคุณ ช่วยตัวของคุณไหม มันจะตลกตลกนะ เฮ้ย ตามสบายนะ ตามสบายเลย ประมาณนี้
Thank you, thank you. Oh, it's great.
ดีมาก เลย
Do you want some more? Do you want some more?
Yes, please. Yes, please.
เห็นไหมถ้าใช่บอกว่า yes please แค่นั้นเอง
Do you want some more, Jenny? Do you want some more, Jenny?
No thanks. No thanks. I'm full.
เห็นไหมไม่ขอบคุณ no thanks แค่นั้นเองวันนี้ประโยคหลักๆมีแค่นี้เอง Do you want some แล้วตามด้วยชื่ออาหารเอามาวันนี้สมุดขึ้นมาหน่อยนะคะสมุดขึ้นมาหน่อย หานักเรียนเขียนวันที่นะตามห้องของตัวเองเลยครูเขียนไว้รอแล้วครูให้เวลาครึ่งเพลงแล้วกันเร็ว นักเรียนเขียนวันที่ก่อนเดี๋ยวครูเปิดเพลงอีกเครื่องนึงรอนะ
วาเลนไทน์นี้ให้คำว่ารักเข้าใจง่าย
เอาเขียนวันที่ก่อนเลยเร็วๆคุณครูรออยู่
Help. Song.
เอาเร็วๆๆสองห้องนะห้องใครห้องมันเลยนะคะ วันนี้จดนิดเดียววันนี้ไม่มีการบ้านเป็นการเขียนนะ
Help yourself, help yourself.
Thank you, oh, that's good.
Do you want some more?
Yes, please, thanks. Do you want some more?
No thanks. I'm full.
อ้าวเรียบร้อยไหมทันไหมทันแหละป.3 พี่ป.3 เขียนเร็วอยู่แล้วอ่ะวันนี้เราฝึกตอบคำถามกันวันนี้จดไม่เยอะลูกวันนี้จดไม่เยอะนิดเดียวแต่เว้นวรรคตัวดีๆเขียนวันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้เสมอนะครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างเสมอเลยนักเรียนนะเพราะนั้นเขียนเวลาเว้นก็มีช่องว่างให้เว้นนักเรียนก็เว้นให้คุณครูด้วยนะ เอาล่ะครูไปแล้วนะใครไม่ทันกดหยุดก่อนแล้วกันแต่ใครทันแล้วไปต่อเลยนะวันนี้เราจะขึ้นคำถาม do เว้นวรรค you want some ตามด้วยชื่ออาหาร ใส่เครื่องหมาย question mark ด้วยคำถามครูเขียนคำอ่านให้เหมือนเดิม Do you want some Do you want some อะไรก็ว่าไปนะคะ เอาเร็วจดให้ทันคุณครู เดี๋ยวมันจะต้องไม่ซ้ำสินักเรียนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะต้องไม่ซ้ำแบบเพลงขออภัยขออภัย เราจะต้องเป็น do you want แล้วตามด้วยชื่ออาหารเลยเอาใหม่นะ เพราะถ้าเกิดว่าซ้ำเราต้องเหมือนเดิมที่เราเรียนไปคือใช้กับอะไร some ใช้กับ นามนับไม่ได้ กับนามนับได้พหูพจน์ถูกไหมต้องเป็น do you want แล้วตามด้วยชื่ออาหาร แล้วตามนักเรียนลบหน่อยนะ ชื่ออาหาร อยู่ที่ว่านักเรียนจะถามเขาเป็นอะไรเป็นอาหารกี่อย่างกี่ชนิดก็แล้วแต่นักเรียนเลย โอเคนะแปลว่าคุณ ต้องการ จุดจุดจุด ไหม หรือไม่ดีกว่า หรือไม่น่าจะดี ไหมก็ได้มันได้ทั้งสองอย่างอ่ะลูกคุณต้องการจุดจุดจุดไหมเช่นคุณต้องการส้มไหม คุณต้องการเงาะหรือไม่ได้หมดแหละเอาเพราะว่าเราเข้าใจว่าเราจะต้องตอบว่า yes กับ no ก็พอ เวลาตอบถามดูกับ does ตอบได้แค่ yes กับ no เท่านั้นเวลาเขาถามนะเพราะนั้นก็ตอบถ้าเอาต้องการนะถ้าเรียนต้องการ ถ้าต้องการตอบเวลาตอบนะ yes yes please นะคะ ตัว y ตัวใหญ่นะตัวแรกของประโยค yes comma แล้วเว้นวรรคก่อนแล้วค่อย please please แปลว่าอะไร please แปลว่าได้โปรดขอร้อง yes please แล้วจุด full stop เหมือนเดิม นะคะครูเขียนคำอ่านให้ yes please ต่อไปถ้าไม่ต้องการล่ะไม่ต้องการ ไม่ต้องการก็บอกว่าอะไรไม่ก่อนไม่เอาคือ no no แล้ว comma comma แล้วเว้นวรรคถ้าไม่เอาก็บอกเขา no thank you ต้องขอบคุณด้วย no thank you ไม่ thank you ลูก thank you thank แล้วก็เว้นวรรค ทำไมถึงออก thank you หรอคุณมดทำไมไม่ออก thank you thank you เพราะว่ามันลากเสียงตรงนี้ลูก k กับ y มันลากเสียงใส่กันเป็นเสียง k thank you แบบนี้ จบประโยคใส่ จุดด้วยโอเคนะครูเขียนคำอ่านให้แล้วกัน no thank Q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  อ่ะไม่รู้เนาะครูเขียนเป็นภาษาไทยแล้วลำบากใช่ไหมคอควายเดี๋ยวครูเขียนดีๆเดี๋ยวมองอ่านไม่ชัดทอทงนะตัวเนี้ย Thank you อ้าวเรียบร้อยเสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะวันนี้จดนิดเดียวเอง เรียบร้อยถ้าต้องการตอบว่า yes please ถ้าไม่ต้องการตอบ no thank you เสร็จแล้วเรียบร้อยวันนี้ เอาล่ะทีนี้คุณครูจะให้หนูอ่านอะไรนะนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาทีนี้นะพอเรียนจดเสร็จนะใครยังไม่เสร็จกดหยุดไว้ก่อนแล้วจด เสร็จแล้วค่อยกดเริ่มต่อนะกดอะไรล่ะครูมดหยิบหนังสือเล่มสีเขียวขึ้นมา Open your book page 66 66 66คือหน้าเท่าไหร่66 66จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ครูจะให้อ่านด้านบนแบบนี้วันนี้นะคะ คุณฟังไปพร้อมกันนะครูอ่านให้ฟังพร้อมกันนะนักเรียนก็ทักทายก่อนเลย Hello teacher วันนี้เราทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษบ้างนักเรียนอัดตอนไหนล่ะ Good morning teacher อัดตอนเช้ากด Good morning คุณครูมาอัดตอนกลางวันก็ Good afternoon teacher หรือจะ Hello teacher Hi teacher ได้หมดเลยโอเควันนี้นักเรียนจะมาอ่านหน้า66นักเรียนก็บอกไปเราจะเริ่มจากช่องไหนก่อนดูนะคะช่องนี้นะช่องที่1แล้วก็ถึงจะไปช่องนี้นะ2เสร็จแล้วมาช่องนี้นะ3แล้วค่อยไปช่องนี้4เวลาอ่านเรียนตามลำดับแบบนี้นะคะ4 1 2 3 4แบบนี้นะคะอ้าวคุณครูอ่านให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะนักเรียนดูไปพร้อมกับครูเลยเขียนคำอ่านไปด้วยไหมบางคำนักเรียนรู้จักอยู่แล้วบางคำครูเขียนคำอ่านให้ก็ได้ What ออกเสียงเธอด้วย What food What food do you want ดูนักเรียนมีแล้ว you มีแล้ว want มีแล้ว What food do you want for คำไหนที่ยังไม่ได้เรียนครูจะเขียนให้ for มองไม่เห็นใช่ไหม For ออกเสียงตัว R ด้านหลัง for your ออกเสียงตัว R ด้านหลังเหมือนกัน What food do you want for your birthday นี่คือวันเกิด birth bird ที่แปลว่านกลูก birthday party ครูเขียนให้เนาะอ่ะครูเขียนให้ birthday อ่ะเรียนหาที่เขียนเอานะคุณครูไม่มีที่ครูก็จะเขียนแทรกๆตรงนี้แหละ birthday Birthday หาที่เขียนเอานะ เดี๋ยวเวลาอ่านอ่านไม่ได้นะ party พาไม่ปาร์ตี้นะ พาพอพาหรือพาตัว R ด้วย party What food do you want for your birthday party? What food do you want for your birthday party? ขึ้นเสียงสูงหน่อย เครื่องหมายคำถาม What food do you want for your birthday party? คำถามก่อน เดี๋ยวแล้วเด็กผู้ชายถึงจะตอบ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3 4 5อ่านตามนี้นะ6 7โอเค เอาใหม่นะครูอ่านใหม่นะ What food food แปลว่าอาหาร What food do you want for your birthday party? เขาถามว่า what เขาไม่ได้ถามว่า do เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่ตอบ yes และ yes no และดูดีๆนะ ดูประโยคดีๆ What food do you want for your birthday party? เด็กผู้ชายตอบว่า I want มีแล้วนักเรียนตอนนี้ในสมุดมีจดไปแล้ว I want chicken salad. Chicken คืออะไร Chicken ก็เรียนไปแล้วคำไหนเรียนไปแล้วครูไม่จดคำศัพท์ให้ เพราะครูจำได้นะครูสอนไปแล้วเนี่ยเปิดสมุดอยู่ข้างๆหนูเนี่ย Chicken salad อ่ะครูเขียนให้ก็ได้ ใจดีเสมอ Chicken salad Chicken salad จริงๆมันคือสลัดไม่ใช่สลัดแบบบ้านเรามันคือสลัด Chicken salad เอาไป Do you want egg sandwich? เติม s ด้วย egg sandwich egg ไข่รู้จักเนาะ sandwich โอเคนะ Do you want egg salad? โอ้ขอโทษค่ะ Do you want egg sandwich? Yes, please. ประโยคที่5 and ตัวนี้อ่านว่า and นะ เราเคยเรียนไปแล้วนะคำนี้นะ and And do you want some chocolate? ถาม do อีกแล้วเขาก็เลยตอบ yes no ไง And do you want some chocolate? No, thank you. เขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะได้ไอช็อกโกแลตนะ แต่เขาบอกว่าอะไร but วันนี้เรียนรู้จักคำนี้ but บอใบไม้บอ but แปลว่าแต่ หนูไม่ได้ต้องไม่เอาครับขอบคุณแต่ I want some ice cream, please. I want some ice cream, please. แปลว่าแต่ผมต้องการไอศครีมครับ ผมไม่ได้ต้องการช็อกโกแลตครับ No, thank you. I want some ice cream, please. อ่ะคุณครูอ่านทบทวนให้ฟังนะ เริ่มจากอันแรกนะ อันนี้นะ What food do you want for your birthday party?
I want chicken salad. แล้วเราจะทำเสียงเป็นสองคนก็ได้นะครูว่าก็น่าสนใจนะ เอาใหม่ครูทำเสียงเป็นสองคนก็ได้ เป็นคุณแม่ก่อน What food do you want for your birthday party? I want chicken salad. Do you want egg sandwich? Yes, please. ใช่ไหมครูทำเสียงแบบนี้ไหมครูจำเสียงตัวเองไม่ได้แล้ว <laughs> ต่อไปคุณแม่ก็ถามใหม่ And do you want some chocolate? No, thank you. But I want some ice cream, please. แค่นี้นักเรียนอ่านแค่นี้มาส่งคุณครูเท่านั้น ไม่ต้องเกรงค่อยๆ ฝึกอ่านมา ถ้าเราไม่ฝึกออกเสียงมันจะไม่ได้อะไรนะ ภาษาอังกฤษ เอาล่ะ คุณครูรอดูคลิปอ่านออกเสียงของนักเรียนอยู่นะคะ ของเก่าใครยังไม่ส่งนักเรียนตามส่งมานะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่อ่านออกเสียงจะมีคะแนนเก็บให้นะอ่ะเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน next week. Bye.